ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์แปดนะครับผม นครสวรรค์กรุงเทพนะครับ มาเป็น จี เอ นะครับผม กำลังจะเข้าจอดเชียงรากนะครับ ในชานชาลาที่หกครับ จี เอ เจ้าเดิมนะครับผม สี่ห้าสามหก นะครับ พ่วงมาห้าตู้นะครับผม คันสุดท้ายบชส หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวนสองศูนย์แปดนะครับผม ออกจากเชียงรากนะครับ ไปแล้วนะครับ ครับมีขบวนรถดีเซลรางนะครับผม กำลังเข้าในชานชาลาที่แปดนะครับผม ก็สวนกับขบวนสองศูนย์แปดนะครับ มาแล้วครับ เข้าจอดแบบนิ่มๆนะครับผม คันนำหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เป็น ขบวนทดสอบ LD นะครับ ก็จอดรอเวลาออกนะครับ